สวัสดีครับ ผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ ก็คลิปนี้พามาชมแม่พันธุ์นะครับ แม่นี้เป็นลูกเพาะผมนะครับเพิ่งดึงกลับมาจากพี่แบงค์นะครับ แม่นี้นะครับเป็นลูกสาว บิ๊กฟาสนะครับ สังเกตจากโทนสีนะครับ เป็นลูกสาวบิ๊กฟาสกับแม่ดำมณีนะครับ แม่ดำมณีก็เป็นแม่พันธุ์หลักของผมเองนะครับ แม่ดำมณีเป็น น้องสาวแดงมณีของพี่ยะเพชรเจริญโชคนะครับ ตัวชน660,000นะครับ แล้วก็เป็น คู่เกิดของแม่ เจ้าสิงห์พยัคฆ์นะครับ ตัวตี15 ล้านนะครับ สวยมากนะครับ แม่นี้นะครับเพิ่งถึงวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ สายเลือดนี้นะครับ ผมเหลืออยู่ที่บ้าน มีอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่สีเทานะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดติดตามนะครับ แม่นั้นผมจะผสมพาฝันไว้นะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยงลูกนะครับ ส่วนแม่นี้เป็นแม่ที่พี่แบงค์ยกคอกไปนะครับ แล้วก็ผมได้แบ่งกลับมากับตัวผู้คู่หนึ่งนะครับ ตัวนั้นผมส่ง ไปเลี้ยงอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ตัวนั้นกับแม่นี้ด้วยครับ สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ กำลัง จะพร้อมผสมใหม่อยู่นะครับ ผมว่าแม่นี้ผมจะเอาเข้าแดงเจเด็ดนะครับ เป็นแดงเจเด็ด บิ๊กฟาส ดำมณีนะครับ สวยมากน้ำหนักปัจจุบันอยู่ที่2 โลนะครับ กระดูกโครงสร้างบึกๆเลยนะครับ ผู้เกิดก็แววดีนะครับ แม่นี้กิปปีก068นะครับบิ๊กฟาส068มีอยู่ไม่กี่คนนะครับที่ว่ามีสายเลือดนี้นะครับ สวยนะครับให้ดูนานๆนะครับ ก็ฝากติดตาม การจ่ายลูกของแม่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ